สวัสดีครับผมฟงหวินครับ วันนี้ครับ เครื่องนวดขนาด3ฟุตนะครับ ก็มาโม่ข้าวเลยครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ทำสีนะครับ เพราะว่า น้องเขาเร่งนะครับ เร่งจะเอาใช้งานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะรอไปส่งมอบลูกค้า ก็เลยเอามาโม่ทั้งยังไม่ได้ทำสีนี่แหละครับ ตัวนี้ขนาด3ฟุตนะครับ ต่อท้ายรถส้มนะครับคูโบต้านะครับ สำหรับรถที่ร้านก็จะเป็น L5018 นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะก็คือจะต่อยอยนะครับ ความยาวห้องนวด1 เมตรนี่ ไม่มีปัญหาครับสบาย นะครับ โอ้ มัดข้าวใหญ่กับปากข้าวอีก <laughs> บางทีก็เกี่ยวแต่ละคนไม่เหมือนกัน นั่นแหละเห็นไหม เอาทางฟางยัดเข้าบางทีมัดเล็กมัดใหญ่มั่ง นะครับ จะเห็นนะครับว่าฟางพุ่งออกเป็นสายนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ตัวนี้ขนาด ห้องนวดความยาว1 เมตรนะครับ ก็มาสีข้าวเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้าวนะครับลมมันไม่พัดนะครับมันจะอยู่รอบๆต้นไม้ นะครับแต่ข้าวก็ออกมาสวย นะครับระดับฟางพุ่ง เห็นไหมครับ ก็จะมีย้อนแสงนิดนึง นะครับ ที่ลมมันตีกลับ เห็นไหมครับระยะฟางพุ่งออกมา ครับ ตัวนี้ขนาดห้องนวด1 เมตรนะครับ ก็สีข้าวออกมา ได้ระดับนี้ก็ ไวนะครับ เมล็ดข้าวก็ออกมา สวยอยู่นะครับ นะครับถ้าสนใจยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ